อย่างแรกเลยฟังก์ชันที่ผมอยากจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน today ครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ภาษา Excel นะครับ จะสามารถพิมพ์เข้าไปได้เท่ากับ today วงเล็บเปิดวงเล็บปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ ใส่วงเล็บเปิดปิดได้เลยนะครับ กด enter ปึ๊บ เราได้วันที่ปัจจุบันทันทีเลยครับ 7 เดือน 10 ปี 2019 นะครับ แล้วก็ด้วยหลักความเข้าใจที่ว่าวันที่ของ Excel ก็เป็นแค่ซีรีส์ของเวลานะครับ 1 ตัวเลขที่ผ่านไปก็เท่ากับ 1 วันที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาตัวเลขของเมื่อวานนี้ ตัวเลขของเมื่อวานนี้ทำไงครับ ง่ายนิดเดียวถูกไหมครับ ก็เท่ากับวันที่ปัจจุบัน ถูกไหมวันที่ 7 เดือน 10 ลบด้วย 1 ก็ได้เมื่อวานแล้วนะครับ หรือจะพิมพ์เป็น today แบบนี้ก็ได้นะครับ ดูสูตรนะครับ ก็เป็น today ผมก็เขียน today วงเล็บเปิดปิดลบ 1 เพียงเท่านี้ผมก็ได้เลขของเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ 6 เดือน 1 นะครับเอาโทษครับวันที่ 6 เดือน 10 นะครับ แล้วถ้าเป็นวันพรุ่งนี้ล่ะ ก็มากกว่าวันนี้เป็น 1 วันนั่นเอง ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ today วงเล็บเปิดปิดเป็นวันที่เรียบร้อย บวกอีก 1 วันได้วันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีข้อพึงระวังของการใช้สูตร today 1 อย่างนะครับ คือ สมมุติว่าเราต้องการจะหากำหนดชำระเงิน 90 วัน เราจะให้เป็น today บวก 90 วันนะครับ การทำแบบนี้ถูกต้องแค่การมองตัวเลขว่า อ๋อ กำหนดชำระจะเป็นวันที่ 9 เดือน 1 ปี 2020 นะ ต้องเอาเลขนี้ครับ copy ไป paste value เพื่อใช้นะครับ paste value เพื่อใช้นะครับ paste value เพื่อใช้ อย่าค้างการคำนวณไว้แบบนี้ เพราะถ้าเราค้าง today ไว้อย่างนี้ เราจะไม่มีวันไม่ถึงวันที่เราเก็บเงินได้เลย วันที่ชำระเงินก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เราจะไม่วันได้เก็บเงินเลยนะครับ today ใช้ในสถานการณ์ที่ใช้ต้องการจะ flag ให้มันโชว์ตัวเลขของวันที่ปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใช้ก็ต้องมีความเข้าใจกับมันด้วยนะครับ เอาล่ะ ต่อไป Excel นะครับ เรามีฟังก์ชัน 1 ตัวเพื่อใช้สร้างวันที่นะครับ ฟังก์ชันนั้นเราเรียกฟังก์ชัน date ครับ date นะครับ date อย่างนี้นะครับ ฟังก์ชัน date นะครับ ฟังก์ชัน date จะมี argument ทั้งหมด 3 ตัว คุณจะสร้าง date ด้วยตัวเลขของอะไรบ้างนะครับ อย่างกรณีก็ถามว่าให้ระบุปีนะครับ ด้วยระบุปีเราก็ใส่ปีเข้าไปครับ ปี 2019 นี่นะครับ ใส่ปีเข้าไปนะครับ เดือนอะไร สมมุติเป็นเดือนพฤศจิกาก็เป็นเลข นะครับ วันที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเป็นวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ใส่วงเล็บปิด นะครับ กด enter เราก็จะได้วันที่ 20 เดือนพฤศจิกา 2019 format วันที่ครับ format cell ให้ดูแบบเป็นวันที่ ผมก็ไป format ให้เป็น date นะครับ เพื่อจะดูง่ายๆนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เห็นว่าเป็นวันที่ 20 เดือนพฤศจิกา 2019 นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า date นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วการระบุตัวเลขเข้าไปแบบนี้ตรงๆนะครับ เราสามารถไปรับข้อมูลจากเซลล์ได้ด้วยนะ เราไม่ต้องระบุไปตรงๆก็ได้นะ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมมีวันที่ 14 เดือน 2 ปี 2018 นะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชัน date เพื่อสร้างวันที่จริงขึ้นมา ผมก็สามารถเขียนได้ว่าเป็น เท่ากับ date วงเล็บเปิด แล้วไปคลิก year ตรงนี้ครับ year comma นะครับ month comma แล้วก็ day วงเล็บปิด อย่างนี้ครับ เราก็ได้เป็นวันที่ 14 Feb 18 ก็คือวันที่ 14 เดือน 2 ปี 2018 นะครับ ฟังก์ชันนี้ชื่อฟังก์ชัน date นะครับ date นะครับ ฟังก์ชัน date นะ อย่างงนะครับ ทำไมบอกว่าอย่างงครับ มันจะงงกับสูตรข้างล่างนี้ครับ นี่นะครับ จะงงกับสูตรข้างล่างนี้นะครับ สูตรข้างล่างเป็นสูตรที่ใช้หยิบเอาวัน หยิบเอาเดือน หยิบเอาตัวเลขของปีออกจากวันที่ที่แท้จริง นะครับ ออกจากวันที่ที่แท้จริง วันที่ตอนนี้ผมสถานการณ์สมมุติคือวันที่ 14 เดือน 2 ปี 2018 ครับ นี่นะครับ ผมสมมุตินะครับ สมมุติ ผมบอกว่านะครับ ผมอยากจะหยิบเอาวันที่ออกมาจากเฟบ นะครับ ผมหยิบวันที่เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ ผมใช้ฟังก์ชัน day นะครับ ฟังก์ชัน day สังเกตไหมครับบอกให้ใส่ serial number เข้าไปนะครับ ก็คือ serial number คืออันนี้แหละนะครับ กดเข้าไป enter ตึ้ง ผมได้เลข 14 เห็นไหมครับ มันถอดมา แล้วเลขนี้มีค่าเป็น 14 จริง ๆ นะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าผมเอาค่า เท่ากับ 14 บวก 2 ผมต้องได้ 16 เห็นไหมครับ มันไม่กลายเป็นวันที่ 16 February นะ มันเป็นเลข 16 เฉยๆ นะครับ เป็นเลข 16 เฉยๆ มีค่าแค่ 16 จริง ๆ นะครับ ถ้า format ให้เลข 16 เนี่ยให้เป็นวันที่ มันจะกลายเป็นว่าวันที่ 16 เดือนมกราปี 1900 เพราะตัวมันเองเป็นวันที่เป็นเลข 16 จริง ๆ ไม่ได้เป็นวันที่ โอเคนะครับ เป็นการแกะออกมาให้เป็นตัวเลขจริง ๆ เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าผมต้องการจะได้เดือน ผมทำยังไงครับ ผมใช้สูตรชื่อ month ครับ month month นะครับ มันก็ตรงๆนะครับ เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะครับ ใครรู้ภาษาอังกฤษก็ง่ายนะครับ ก็ไปคลิกอย่างนี้นะครับ F28 กด Enter ผมก็ได้ month เป็นเดือน 2 นะครับ เป็นเลข 2 นะ แล้วก็ผมก็จะได้ year year นะครับ ฟังก์ชันตัวสุดท้ายคือ year นะครับ กด enter ปุ๊บ ผมได้ 2018 นะครับ ฉะนั้นเลขนี้เป็นเลข 2018 จริง ๆ นะครับ เป็นเลข 2018 จริง ๆ นะ เป็นเลข 2018 จริง ๆ ไม่ใช่เป็นวันที่นะครับ สังเกตอีกนิดหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนอันนี้นะครับ นี่เราดูเหมือนกับเราหยิบเลข 14 ออกมาเนาะ หยิบเลข 2 ออกมาเนาะ หยิบเลข 2018 ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นการทำงานของ Excel นะครับ เพราะค่าจริงๆของ 14 Feb 2018 ถ้า format เป็น number จริง ๆ แล้วเราก็ format เป็น number จริงๆแล้วก็มันเป็นเลข 43,000 เนี่ยครับ มันเป็นเลข 43145 แต่สูตรที่เราเขียนเห็นไหมครับ เราบอกว่าให้หยิบความเป็น day ออกจากเลข 43,145 มีเลข 40,000 ตรงไหนครับ เลข 14 อยู่ที่ไหนในนี้ครับ ไม่มีเลยนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้หยิบออกมานะครับ แต่เขาสร้างตัวเลขขึ้นมาใหม่ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่าฟังก์ชัน day โอเคนะครับ เช่นเดียวกัน month นะครับ หยิบความเป็น month ออกมาจากตัวเลขที่เป็นซีรีส์ของวันที่ณ 43,145 ออกมากลายเป็นเดือน แล้วก็หยิบออกมาเป็นปีแบบนี้ ผมต่อไปเรื่องที่ 3 สังเกตนะครับ อันนี้เป็นวันที่ 1 เดือน Feb 2019 Feb 2019 นะครับ ผมคลิกเท่ากับ D34 D34 นั่นคือคำว่า1 Feb 2019 มีความหมายเดียวกับตัวนี้เป๊ะ ผมหยิบค่าจากเซลล์นี้มาวางลงตรงนี้นะครับ แล้วผมใส่ string size เห็นไหมครับ ผมใส่ string size ล็อก row และคอลัมน์ไว้เลย ฉะนั้นผมลากสุดลงข้างล่างปึ๊บนะครับ ทุกเซลล์รับค่าเลขเดียวมาหมดเลยครับ คือวันที่1 Feb 2019 โอเคนะครับ ตั้งหลักอย่างนี้ก่อนนะ ตั้งหลักอย่างนี้ก่อนนะครับ เหมือนกันเลย เช่นเดียวกันเลยที่เซลล์นี้นะครับ เซลล์นี้นะ เป็น D34 เหมือนอันนี้เป๊ะเลยครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เป็น D34 เหมือนกันเลยนะครับ D34 อันนี้ก็ D34 เหมือนกัน เป็นค่ารับจากเซลล์เดียวกันเลย แต่แสดงผลแบบนี้ครับนะครับ แสดงผลต่างกันหมดเลยนะครับ สิ่งที่เรียนต่อไปนี้เราเรียกว่าการ format number ในภาพที่เราอยากจะเห็นนะครับ เอาล่ะ เราจะมาสร้างมุมมองแบบนี้นะครับ เพื่อเรียนรู้เรื่องการ custom format ผมอยากจะรู้ว่าวันที่นี้1 February 2019 เนี่ยเป็นวันอะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอะไรนะครับ สิ่งที่ทำคือคลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ ไป format cell นะครับ เลือก custom ครับ custom นะ แล้วที่คำว่า type เนี่ยครับ คือให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับ คือรูปแบบของวันที่ที่เราอยากจะเห็นนะครับ อยากจะเห็นวันที่แบบไหนนะครับ ลองพิมพ์ตัว D 1 ตัวครับ การพิมพ์ 1 ตัว D 1 ตัวเข้าไปนะครับ เราได้เป็นตัวเลขขึ้นมา 1 1 นี่หมายถึงอะไรครับ sample นะครับ ช่องนี้คือช่อง sample นะ แสดงว่าแสดงสิ่งที่เราได้พิมพ์เข้าไปใน type นะครับ type แบบ D เนี่ยนะครับ จะได้เลข 1 เลข 1 คือวันครับ day นะครับ เป็นวันนะครับ เลข 1 แบบนี้นะครับ ใส่ d ตัวเดียว หมายถึงว่าเลข 1 กรณีที่เรามีวันที่ 10 นะครับ มันก็กลายเป็นเลข 2 หลักคือ 10 นะครับ แต่หากเราอยากจะให้มีเลข 0 นำหน้าวันที่ 1 กรณีที่เป็นเลขหลักเดียว ก็ใส่ d เข้าไป 2 ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ d ไป 2 ตัวนะครับ ตรงนี้เราได้เป็น 01 เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ d ไป 3 ตัว เราจะได้อะไรครับ เราได้คำว่า Friday นะครับ แน่นอน ถ้าเราพิมพ์ 4 ตัวเราได้ Friday เต็มแน่นอนดังนั้นกรณีนี้เราอยากให้เป็นคำว่า Friday เฉยๆ แล้วก็พิมพ์ตัว D ไปแค่ 3 ตัว กด Enter เลยครับ โอเคเลยนะครับ กลายเป็น Friday นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ เราอยากได้ Friday F R I D A Y นะครับ Friday แบบเต็มทำไงครับ คลิกขวา คลิกขวา Format Cell เลือก Custom ครับ Type นะครับ ขอดูแบบ Day กี่ตัวครับ เพื่อให้ได้คำว่า Friday เต็ม 4 ตัวครับ กด D ไป 4 ตัว ได้ Friday เต็ม โอเคนะครับ กดโอเค ได้ Friday เต็ม ผมอยากได้ 1 อย่างเดียวก็ง่ายใช่ไหมครับ Format Cell Custom นะครับ Custom แล้วก็ใส่ Day ไปกี่ตัวครับ DD 2 ตัวนะครับ ผมก็จะได้ 01 นะ Feb แบบย่อก็เป็นเดือนใช่อะไรครับ เดือน Format Cell เดือน เดือนก็ต้องเป็น mm แน่นอน ถูกไหมครับ เดือนแบบย่อก็ m m 1 ตัวได้เลข 2 ถ้า m 2 ตัวได้อะไรครับ ได้ 02 เห็นไหมครับ ได้ 02 ถ้าผมอยากจะได้เดือนแบบย่อก็ต้อง m 3 ตัวนะครับ เหมือนกับ day 3 ตัวได้ Feb ต่อไปก็จะมีปัญหาการสะกดผิด เอาละเพื่อสรุปภาษาอังกฤษนะครับ การ format วันที่แบบภาษาอังกฤษจัดรูปให้เป็นเหมือนรูปนี้นะครับ เหมือนจัดยังไงครับ คลิกขวา format cell ไป custom เลยครับ custom แล้วก็บอกว่าเป็น อยากได้อะไรครับ อยากได้ Friday นะครับ อยากได้ Friday แบบเต็มก็เป็น D 4 ตัว หลังจาก Friday อยากให้มีช่องว่าง 1 ช่องก่อนเป็นวันที่ ก็เคาะช่องว่างไป 1 ช่อง แล้วก็ใส่วันที่ วันที่มีเลข 0 1 0 นำหน้าทำยังไงครับ ใส่ day ไปกี่ตัว 2 ตัว เห็นไหมครับ 2 ตัว แล้วก็อยากให้มีขีดกลางด้วย ก็ใส่ขีดเข้าไปครับ นะครับ ตามด้วยเดือนแบบเต็มก็เป็น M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  4 ตัวก็ได้ February แบบเต็มนะครับ ขีดกลางตามด้วยปีแบบยาวก็เป็น year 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 ก็เป็น 2019 จบกดโอเคครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วว่าเป็น Friday เดือน1วันที่ 1 February 2019 นะครับ นั่นก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คราวนี้เรามาดูภาษาไทยบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกอย่างตั้งต้นจากวันที่ที่เราเขียนแบบกฎที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ถ้าเขียนผิดกฎไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ format ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มนะครับสำหรับภาษาไทยเดาสิครับ ภาษาไทยวันที่ใช้อะไรครับ วันที่ 1 อยากให้ได้แบบ 01 คลิกขวา format cell ไปเลย อยากได้ก็เป็น อ๋อโทษทีครับววววนะครับว2ตัวเราได้ 01 อยากได้เดือนเป็น 02 ก็ดอดอเลยนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ มึนๆ คิดไหมครับว่ามันจะง่ายขนาดนี้ครับ ได้ 02 แล้วนะครับ ได้เลขไทย ปีพุทธศักราชนะครับ ใส่ปอปาเข้าไปโทษทีครับ format custom format cell ให้เป็นปีพุทธศักราชใช้ปอปาปอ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 เราได้ 2562 อันสุดท้ายนี่อยากให้เป็นคำว่าศุกร์01 กุมภาพันธ์ 2562 เป็นเลขไทยทั้งหมดทำยังไง คลิกขวา format cell นะครับ custom เลยนะครับ ใช้เป็นอวเป็นวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์แบบเต็มด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นศุกร์ย่อศุกร์เต็มนะครับ ช่องว่างนะครับ ตามด้วย 01 ใช่ไหม ก็เป็นวว2ตัวได้ 01 ขีดกลางนะครับ เดือนกุมภาพันธ์แบบยาว กุมภาพันธ์มีสระอุไหมครับ ยังต้องคิดเลยใช่ไหมกุมภาพันธ์มีสระอุหรือเปล่า พี่บิลเกตแกคิดให้แล้วนะครับ สามารถเขียนไปได้เลยครับ เป็นเดือนเดือนเดือนนะครับ กุมภาพันธ์เต็มเรียบร้อยนะครับ ขีดกลางนะครับ ต่อไปอะไรอีก อะไรอีก ปีนะครับ ปีก็เป็นปอปา ปอปา4ตัวได้เลยนะครับ ปอปา4ตัวได้จบ ปึ๊บได้วันที่แบบนี้เลย ศุกร์1 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ อันสุดท้ายนะครับ อยากให้เป็นภาษาไทยเป็นปีพุทธศักราช แต่อยากได้เลขอาราบิก ทำยังไงครับ ลองดูนะครับ คลิกขวา format cell นะครับ เราได้อะไรครับ เราก็จะได้เป็นศุกร์ใช่ไหมศุกร์แบบภาษาไทยก็ต้องเป็นววแน่นอนว3ตัวว4ตัวได้วันศุกร์เต็มนี่นะครับศุกร์เต็มนะครับ วันที่อยากให้ได้เป็นเลขอาราบิก อันนี้ผิดนะครับ เป็นเลขไทยอยู่นะครับ เราอยากได้เลขอาราบิกก็ต้องใช้อะไรครับดอดอเนาะไอ้โทษครับ ต้องใช้เป็นตัว d dog นะครับก็เป็น dd นี้ครับ ได้ 01 แล้ว เห็นไหมครับ เลขอาราบิกเนาะ เป็นวันที่ 1 ขีดกลางนะครับ อยากได้เดือนเป็นคำว่ากุมภาพันธ์ภาษาไทย ก็กลับไปใช้ เดือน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 ดอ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 นะครับดอ4ตัวนะครับก็ได้กุมภาพันธ์ ขีดกลางนะครับ อยากจะได้ปีเป็นปีพุทธศักราชที่เป็นเลขอาราบิก เราก็เลยไปใช้เป็นตัว B 4 ตัวครับ นะครับตัว B 4 ตัวมาจากปีบุดดิสนะครับเป็นปีแบบพุทธศักราชนะครับฉะนั้นกดโอเคซิปเราก็ได้เป็นวันศุกร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วเจอกันครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ